สวัสดีลูกเพจทุกคนครับ สวัสดีครับ เช็คเสียงนิดนึงนะครับ ได้ยินเสียงตรงนี้ไหมถ้าได้ยินเสียงกดหนึ่งตรงนี้หน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานแถลงข่าวนะครับผม Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่จันของเราดูสิสวยมาก ต้องให้พี่ฟางเนี่ยพาคุณแม่ไปเปลี่ยน costume ใหม่นะ พี่ฟางนะ
ไม่จะบอกว่าสไตล์ใครสไตล์มันสิพี่โน้ต
ตอนนี้เราประกบคู่ จะบอกว่าเราประกบคู่สองนางงามนะครับ พี่ปูนางงาม Missus Thailand World ปี สองพันยี่ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนาะแล้วก็พี่คุณพลอยนะครับผมพลอยปานเปรมเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่
เท้าเอาไว้เอาไว้ออฟฟิศ
นะครับไปคว้า
เอาไว้ใส่ที่ออฟฟิศค่ะ
รางวัลที่สามเวทีโลกมานะครับผมอันดับสาม
ก็ถุงอะพับเอาไว้เดี๋ยวพี่นุ่นจะเอาไว้
เนาะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการแถลงข่าว
ให้ทับทิมไปโรงเรียนค่ะ
เพื่อที่จะเปิดตัวเวทีการประกวด Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า
เออเออถุงที่ใส่มาโอเค
นะครับ ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าคอนเซปต์ปีนี้พี่
ใช่ใช่
ปูคิตตี้เนี่ยจะมีคอนเซปต์แล้วก็จะเฟ้นหานางงามคนไหน สวัสดีครับคุณพลอย congratulation
สวยมาก
สวยมาก แม่พลอยพลอยปานเปรมนะครับผม Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็อันดับสามอ่าครับผมเป็นไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยเวทีที่ไปประกวดมา จะบอกว่าไปคนเดียว
ใช่ไปคนเดียวไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีช่างแต่งหน้าไม่มีช่างทำผม
ไม่มีพี่เลี้ยง ไม่มีช่างแต่งหน้า หิ้วกระเป๋าไปกี่ใบ
กระเป๋ามีสามใบห้าสิบกว่าโล
โอ
สนุก้มากได้ผจญภัยสุดๆแล้วก็ตื่นมาแต่งหน้าเองทุกเช้ารวมถึงวัน
สนุกมาก
final ด้วย
คือจะบอกว่าเป็นนางงามที่ strong เพราะว่าไปคนเดียวจริงๆ
ใช่
เนาะปกติก็ต้องมีพี่เลี้ยงนางงามมีช่างแต่งหน้ามีช่างภาพตรงนี้นั่นนะครับที่ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
แล้วไปคว้ามงไปคว้ารางวัล
ใช่ดีใจมากๆเลยที่เป็นคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่พาเรียกว่าเปิดประตูไทยแลนด์เนาะเพราะว่าเชื่อว่าปีหน้าไทยเรา
มาแน่
มาแน่
นะมาแน่นะครับผมแล้วก็ยินดีแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพลอยด้วยนะครับนี่อยากฝากอะไรกับคนที่จะมาประกวดหรือ
มาเลยพี่มาสมัครเลยเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์แน่นอนค่ะมีสิทธิ์ลุ้นมงแน่นอนเพราะว่าจากด้วยความของเราที่ความที่เราเป็นแม่เนาะเราอยากให้ทุกคนมาแสดงศักยภาพมากกว่ามาใช้เวทีตรงนี้ได้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการเลี้ยงลูกหรือว่าในเรื่องของการเป็นภรรยาก็ดีอยากให้ทุกคนได้มาร่วมประสบการณ์ที่ดีอย่างนี้ค่ะ
ส่ง รอติดตามว่าจะรับสมัครเมื่อไหร่นะ
บางจังหวัดก็เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วโอ้ยเราจะบอกว่าเรามีหลายจังหวัดเลยนะตอนนี้มีมีข้อมูลไหมกี่จังหวัด
ตอนนี้อ๋อมีทั้งวันนี้วันนี้ที่มานะมีทั้งนนทบุรีแล้วก็มีทั้ง
ภูเก็ต
ภูเก็ตก็มา
มีภูเก็ตมีกาญจนบุรีก็มา
ใช่เชื่อว่าทุกคนอะถ้าบอกว่าบางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราเตรียมตัวเราลดหุ่นอะไรเงี้ยนะบางคนคุณแม่ก็อาจจะเดือนหน้าถัดไปก็ได้แต่ใครพร้อมแล้วก็มาเดือนนี้ก็มีค่ะ
ถ่ายเลย
อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศก่อนการแถลงข่าวที่จะเฟ้นหานางงามตัวแม่นางงามมีครอบครัวแล้วนะครับหรือนางงามมีผัวแล้วปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับก็จะมีบรรดาสาวงาม ปีที่แล้วมาให้กำลังใจด้วยนะอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหนแล้วนะครับวันนี้เป็นแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการเปิดเวที Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม ที่ โรงแรม มีสไตล์มิวเซียมโฮเทลนะครับแถวรัชดาห้วยขวางนะครับนี่คุณแม่จันสวยมาก สงสัยจะต้องตัดชุดราตรีให้พี่จันแล้วนะจ๊ะทุกคนครับ นี่ได้ยินได้ยินด้วยเหรอครับนี่แอบกระซิบนะเนี่ย <laughs> แอบกระซิบนะครับ นันทีที่คนจะได้เห็นพี่จันเราแต่งชุดนี้นะครับ <laughs> นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ๋นะครับนี่เป็นบรรยากาศเดี๋ยวพาส่องบรรยากาศส่องนางงามกันนิดนึงนะครับผม ขออภัยครับคุณพี่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็วันนี้เป็นวันแถลงข่าวของ Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดรับ อี ดี แล้วนะครับ และคอนเซ็ปต์ของปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ของเราจะเป็นอย่างไร และมีความพิเศษอย่างไรกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
พิเศษกว่า
แน่นอน
แล้วเราจะพิเศษขึ้นทุกปี
ถูกต้องครับแน่นอนครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่คุณ
มีลูกเพจคอมเมนต์บอกว่า อยากติดตามคุณพี่ครับทำไง
ส่งจดหมายได้ไหมครับ
เฮ้ยเอายังยุคจดหมายเนาะ
ใช่ใช่
โอเคให้ติดตามด้วย
ใช่ครับติดตามทาง
นะครับ
Missus Thailand World ของเราได้เลย
ได้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่บรรยากาศวันนี้เรามีเดี๋ยวไปส่องก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พามาส่องนางงามปีที่แล้วนะจะนี่นี่นางงามเหมือนกัน นี่ นางงามปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนางงามทุกคนนะครับ คนมีมงกุฎนุ่นนี้ไม่มีมงกุฎนุ่นนี้เข้าไปได้ไหมคะคุณพี่ขาไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ <laughs> นี่บรรยากาศวันนี้นะครับเป็น ในการแถลงข่าว เปิดตัวการประกวด Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จะหานางงามหาตัวแทนนางงามต้นแบบนะครับที่จะไปประกวด สวัสดีครับ จะบอกว่าทุกคนสวยมากๆเลยนะครับเพราะว่า เป็นนางงามปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ฝนมาริสาสวัสดีครับยังสวยเหมือนเดิมมากๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ก็วันนี้คึกคักนะครับจะบอกว่าเวที Missus Thailand World เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเพราะว่าปีนี้เป็นปี ที่สี่นะพี่ปูพี่พิมพ์พิมพ์ขวัญ แล้วก็ สี่หนึ่งสองสามสี่ใช่ปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับที่อีจันเราได้มาร่วมกับการประกวด Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้คอนเซ็ปต์จะเป็นยังไงจะเฟ้นหานางงามยังไงนะครับผมแล้วก็ จะมี role model หรือมีคุณสมบัติอะไรยังไงรอติดตามคอนเซ็ปต์ปีนี้เลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าเวทีอัปเดตอัปเกรดขึ้นทุกปีจะบอกว่าปีนี้น่าจะมีผู้เข้าประกวดเยอะพอสมควรเพราะว่า เรากระจายไปยังจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะครับเบื้องต้นคร่าวๆที่จำได้ก็จะมีกาญจนบุรีมีนนทบุรีนะครับผมมีภูเก็ต แล้วมีที่ไหนอีกอะ สุพรรณแล้วก็ลพบุรีแล้วมีที่ไหนอะ ระยองโอ้นี่เยอะแล้วเนี่ย นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูบรรยากาศ การ ก่อนงานแถลงข่าวนะครับ Missus Thailand World ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมี มีสไตล์มีมิวเซียมโฮเทลนะครับที่รัชดาสวัสดีครับ ฝากด้วยค่ะอันนี้มาประกวดมา <laughs> พีดีตราดอ่า ฝากจังหวัดตราดด้วยนะครับเผื่ออีจันจะได้แวะไปไปเที่ยวหา นะครับผมโอเคครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ งานแถลงข่าวเปิดตัวการประกวดจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นะครับนี่ อ่าน่าจะเริ่มต้นตอนทีมงานแล้วครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดใหม่ก่อนจ้า ตัวแม่ต้องเปลี่ยนทุกชุดนะทุกชั่วโมงนะครับสวัสดีจ้าบันเทิงนะจ๊ะสวัสดีจ้าบันเทิงจ้า นี่นะครับก็มีทั้ง พี ดี ประจำจังหวัดแล้วก็มี นางงามรุ่นพี่นะครับแล้วก็จะมีนางงามที่มารอประกวดด้วยก็มีเพื่อที่จะมามาเพื่อไม่ตื่นคนตื่นเวทีนะครับก็มีพี่เลี้ยงพามานะครับบรรยากาศวันนี้ก็จะ คึกครื้นคนเยอะนิดหนึ่ง นะครับอ่ะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอการแถลงข่าวอุ้ยทำไมสวยขึ้นมากเลยคุณพี่จ๋าสวยขึ้นมาก อันนี้ชุด ชุดชุดของตัวเองหรือเปล่า ชุดแบรนด์ตัวเอง นี่
ผสมผสานกับไม้นะวันนี้ต้องมาในลุคสบายๆกระฉับกระเฉง
นี่สบายสบาย
สบาย
ถ้าใส่มงนี่คือนางงาม
เพราะว่าวันนี้เราเป็นผู้จัดการกองพลเราต้องจัดการทุกอย่างต้องวิ่ง
เอ อต้องวิ่ง
วิ่ง
นี่คือชุดสบายสบายนะจ๊ะต้องวิ่งชุดต้องวิ่ง
แต่ว่าต้องเน้นหุ่นนิดหนึ่ง
อ่าวิ่งเลยแม่
ขา
วิ่งเลยค่ะเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
<laughs> ขอบคุณครับสวยมากสวยมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆอ่ะไปส่ง
แล้วเชิญเข้างานเลย
เชิญเข้างานเลย
อ่ะเชิญเข้างานเลย
อ่ะบรรยากาศข้างในนะครับผมงานแถลงข่าวจริงๆอ่า ดูอบอุ่นนะครับ ปีนี้มี นางงามที่จะมารอประกวดในปีนี้มีพีดีประจำจังหวัด ที่จะเป็นการเปิดตัวตัวแม่ทุกจังหวัดนะครับผม ให้อารมณ์เหมือน อ่ะ ธีมสีชมพูนะ pink pink ปีนี้ pink pink นี่นี่ปีนี้ประกวดไหมจ๊ะ
ค่ะไม่ประกวดค่ะ
ประกวดไหมคะ
วันนี้ไม่ประกวดค่ะ มาเป็นผู้ช่วยงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างอัปเดตอัปเดตเรื่องราวตัวเองหน่อยสวยขึ้นเยอะขึ้นมากเลยสวยขึ้นทุกปีจะบอกว่านางงามเวทีนี้นะครับ
ค่ะ โอเคก็อัปเดตเรื่องราวนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาเป็นแขกผู้มีเกียรติเนาะเราก็คือเติบโตมาด้วยกันกับเวที Missus Thailand World อยู่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยทาง Missus Thailand World มีงานใหญ่ระดับนี้นะคะเราก็เลยมาเป็นกำลังใจให้นะคะอ่านน้องจอย
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ ทางทีมงานพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยค่ะ ประจำที่ได้เลยนะคะ อีกสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวจะแถลงข่าวกันแล้วค่ะ
ครับผมโอเค ประกวดอีกปีไหมจ๊ะ
เรียนเชิญนะคะ
ประกวดอีกปีไหมจ๊ะ
แขกผู้มีเกียรตินะคะรวมไปถึง
ว่ากำลังจะลงสมัคร
แม่แม่นางงามทุกท่านนะคะ พีดีทุกท่านเลยค่ะ
ล่า นะคะไม่ให้ใครค่ะ
<laughs> ได้ไปเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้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 โอเคขอบคุณนะครับอ่า พี่หมวยกับแม่จอยนะครับอ่ะวันนี้ก็เรียกว่ามีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานเยอะมากแล้วก็มีนางงามตัวแม่มาร่วมงานเยอะมากเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นปีที่ห้าที่จะเราร่วมออยู่กับเวทีนางงาม Missus Thailand World นะครับผมปีแรกปีพี่ปูปีที่สองปีคุณพิมพ์นะครับแล้วก็ปีที่สามปีของฝนมาริสาปีที่สี่คือปีของพลอยพลอยปานเปรมนะครับแล้วก็ปีที่ห้าใครจะเป็นนางงาม Missus Thailand World ปีสองพันยี่สิบห้าที่จะเป็นตัวแทนของสาวไทยครับไปประกวดเวทีโลกเวที Missus World ที่ลาสเวกัสนะครับ นี่บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนนะนี่คือบรรยากาศก่อนพิธีงานแถลงข่าวแล้วก็ก่อนที่จะเปิดตัวคอนเซปต์อย่างเป็นทางการว่าปีนี้จะมาในคอนเซปต์รูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศการเก็บตัวและที่สำคัญเปิดตัว พี ดี ทั้งกี่ พี ดี นะพี่นะ
สิบห้า
สิบห้า พี ดี มาหมดเลยไหมครับ
เออเกือบหมด
เกือบหมดอ่าโอเคขอโทษครับนี่เราไปยืนดักทาง ตอนนี้มี พี ดี ทั้งหมดสิบห้าจังหวัดแล้วแต่ว่ามาไม่ครบทั้งสิบห้าก็เกือบเกือบทั้งหมดนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ มีสื่อมวลชนมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีเหล่านางงามมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นนางงามรุ่นพี่นะครับผม อ่าสวยมากครับบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับของเวทีมีครอบครัวแล้วนะครับ Missus Thailand World แล้วก็ Missus ที่จะมาเฟ้นหานางงามนะครับผมมีครอบครัวแล้วหรือนางงามมีผัวแล้วปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จะเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดที่เวทีโลก Missus World นะครับที่ลาสเวกัสเนาะก็ปีนี้จะมีคอนเซปต์อะไรยังไงรอติดตามนะครับบรรยากาศเช้าวันนี้ก็สดใสตามธีมสีชมพูขอให้โลกนี้เป็นสีชมพูทั้งหมด นะครับผมนี่ พาทุกคนส่องบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมางานแถลงข่าว Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมบรรยากาศประมาณนี้ส่วนนี้คือพี่จันของเรานะครับผม นี่ แล้วก็บรรดาแขกกิตติมศักดิ์นะครับผม นี่ อ่ะ ปีนี้ธีมสีชมพูนะครับผมมีความออร่าสีชมพูเนาะแล้วก็ มีโอ้ยเห็นว่าแวบ มีมงกุฎด้วย มงกุฎมงกุฎถาม แอบกระซิบหน่อยสิ
จ๋า
อะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ
อัน อะไรคือแบบ
ที่หมุนๆอยู่น่ะ
มงค่ะ
มงจ้ามงนี้คือมงประจำ Missus Thailand World
เป็นมงจังหวัดค่ะ
มงของภูเก็ต ใช่ไหมเห็นสันสะพานภูเก็ต
ใช่ ใช่วันวันนี้จะมีจะมี พี ดี ที่จะมารับมอบมงด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าวันก่อนนี้ก็จะมี พี ดี ที่บางคนที่เอามงไปแล้วแต่วันนี้จะเป็นการรับมอบมงของ พี ดี แต่ละจังหวัดค่ะ
อ๋อโอเคซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้มงจากเวทีแม่ไป
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็จะส่งตัวแทนของแต่ละจังหวัด
ใช
มาประก่วดเวที
ใช่ใช่เมื่อกี้ไปไปดูยังคะนนทบุรีผู้เข้าประกวดมาทั้งหมดเจ็ดแปดคน
จริงเหรอ
สวยๆทั้งนั้นเลยนี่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 
ที่ยืนอยู่ข้างนอกใช่ไหม อาพาไปส่องส่องหน้าตาของผู้เข้าประกวด ผู้ขอโทษครับ ผู้เข้าประกวด
นนทบุรี
นนทบุรีสวัสดีครับนี่พีดีนนทบุรี นะครับผมคุณแนนนะครับคุณแนนสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกเราเจอกันปีละครั้งสองครั้งพอนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าพามาส่องนางงาม
อันนี้ผู้เข้าประกวด
ผู้เข้าประกวดของนนทบุรีครับผมอ่าให้
แนะนำ
พี่แนนแนะนำแนะนำตัวแล้วก็แนะนำผู้เข้าประกวดของปีนี้หน่อยแล้วก็มีอะไรให้เรารอติดตาม
ผู้เข้าประกวดนะคะ Missus Thailand World
โอ้สวยอยู่เลย สวยมากๆสู้ๆนะครับจะประกวดเมื่อไหร่ครับคุณแนน หรือจะหรือปีนี้เราคัดเลยเพราะสวยทุกคนหนึ่งสองสามหรือว่าต้องหนึ่งต้องหนึ่งทุกคนเลย สิบห้าคนอ่า หนูนี่ประกวดได้ไหม <laughs> อ่า มีโปรแกรมการประกวดยังไงบ้างครับ อ่าโอเค นนทบุรีรอลุ้นนะครับเพราะว่าจริงๆนนทบุรีเนี่ยเราปีที่แล้วเราก็ไปไปเกาะเกร็ดมาปีนี้จะไปอีกหรือเปล่าคุณพี่ อ่า โอเค อ่าเป็นจังหวัดแรกที่ประกวดหรือเปล่าในในเวที Missus Thailand World ประจำจังหวัดใช่ไหม โอเครอลุ้นนะครับรอลุ้นว่าใครจะเป็นตัวแทนมาประกวดเวทีแม่ เนาะใช่ไหมหรือว่าเราส่งได้กี่คนอ่ะคุณพี่รู้ไหมครับ หรือว่าไม่จำกัดประกวดแล้วประกวดอีกรอบ <laughs> อ่าโอเคขอบคุณนะครับ อัปเดตประมาณนี้นี่คือหน้าตาของผู้เข้าประกวดจังหวัดนนทบุรีนะครับผม Missus Thailand World นนทบุรีปีสองพันยี่สิบห้านะครับอ่า ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะได้ค่ะถ่ายที่ค้านี่อยู่นี่เอาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เขาเขาเริ่มไอ้นี่นะคะ เขาเริ่มแหว่งบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ
จริงเหรอ
เจ๊ปุ๋ย
พี่ปุ๋ยนางงามสุดแซ่บของเรา นะ
ภาพ
<laughs> นางงามช่างภาพ เพราะว่าไม่รู้จะเป็นนางงามหรือเป็นช่างภาพเพราะว่าสวยมาแล้ว พี่ปูของเราเปลี่ยนชุดมาอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเราจะเริ่มพิธีการเลยนะทุกคนนะ อ่ะบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวรอลุ้นรอรอเริ่มพิธีการนะครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้ขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันในการแถลงข่าวเปิดตัวเวทีการประกวด Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ